สวัสดีครับพบกับผมปอภูสิทธิ์จากกิ๊กดู๋ทั่วไทย วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดระยอง ที่อำเภอเขาชะเมา จะมาค้นหานักร้องนะครับที่จะเป็นตัวแทนของชาวจังหวัดระยอง ที่อำเภอเขาชะเมา แล้วเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศการคัดเลือกนักร้องกันครับ
เรือมาหารัก สักคน
คือก็กลัวจะเตรียมตัวมาไม่ทันเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเขาโทรไปบอกเราเรายังไม่ทันได้เตรียมตัวซ้อมเลยแล้วก็เอาเพลงที่เราได้มาอย่างเงี้ยค่ะมาเราประกวดไว้ก่อนเพราะว่าเราก็เหมือนมาหาประสบการณ์ไว้ก่อนนะคะ
โอโอโออะอะอะมืออย่าสั่นนะจ๊ะอย่าสน
ค่ะ แต่จริงๆเป็นนักดนตรีไม่ใช่นักร้อง ถ้าให้ไปก็คิดว่าได้ค่ะหนูจะทำเต็มที่เลยค่ะ จะทำให้ระยองเข้ารอบให้ได้ ถ้าคิดว่าหนูทำได้แล้วที่หนูทำดี ขอว่าให้หนูได้เข้ารอบนะคะ เพราะหนูจะไปทำชื่อเสียงให้แก่จังหวัดระยองค่ะ
ไม่ต้องมีดนตรีใช้ตีกะละมังสามชาดังๆ ให้กลบเสียงบ้านไกล
ก็ตื่นเต้นนะคะ ก็สนุกดี ค่ะ
ก็ตื่นเต้นมากๆเลย แต่ก็พยายามทำให้เต็มที่
นึกไว้ทุกนาทีถ้าเขาไปได้ดีเขาคงไม่มาขี่ฟ้าขี่ไฟ
10 นิ้วพนม แล้วก้มลงกราบ
เห็นหน้าเงียบเงียบฟาดเรียบนะคะ เห็นหน้าเงียบเงียบนะฟาดเรียบระวังไว้นะ
ทำเต็มที่ครับแต่ตื่นเต้นนิดหน่อย
เห็นหน้าเงียบเงียบอะเก็บเรียบเลยนะ เรียบเลยนะ
แต้ว จ้า เห็นใจเถิดนะ แต้วของพี่
ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อยคือส้มตำกินบ่อยๆ
ไม่ต้องมีดนตรีใช้ตีกะละมังสามชาดังๆให้กลบเสียงบ้านไกล
คนที่ใช่ไม่เจอคนที่เจอไม่ใช่ ภูมิใจเธอที่เกิดเป็นไทย มิเป็นทาสใคร
แก้วตา หันมาฟังพี่จะบอ
เรือมารัก สักคน
Okay.
เฮ ฮาฮาเสร็จจากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็นเป่าคุยและป้าเจ้าคุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นเมื่อเดินเล่นกันตามกันนา
ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งลอโอ้ยจังแม่นนอจังแม่นลอถึกใจ
นั่งมอเตอร์ไซค์นุ่งสั้น เรื่องของฉันมันไม่ใช่เรื่องของใคร
จะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา
อีกไม่กี่ปี ให้รอพี่นะแก้วตา
ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกค่ะที่จะได้ไปอย่างเงี้ยค่ะ
อยู่คนเดียวมันเหงาเปี่ยวหัวใจ คิดวุ่นวายจะไปไหนดีวะ
คิดว่าน่าจะได้ค่ะ เพราะว่าอยากไปค่ะ เพราะว่าได้ทำสิ่งดีๆเพื่อจังหวัดระยองของเราอย่างเงี้ยค่ะ
มันยุติธรรมกันดี อยู่หรือ
ไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่ประมาณ มันไม่ได้เตรียมตัว
รักคุณเสียยิ่งกว่าใครปิดตาคุณได้จะปิดตาคุณ
ประกวดรายการ มาสเตอร์คีวีทีแจ้งเกิดค่ะ รายการชิงช้าสวรรค์ไม้ทองคำ2ค่ะ แต่ตกรอบ <laughs> ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งลอโอ้ยจังแม่นเนาะจังไม่รอถึกใจ อยากจะบอกกรรมการว่าจังใดกะเมตตาหนูแน่เด้อจ้าหนูก็อยากเข้าไปในรายการกิ๊กดูอยากไปอยากไป
เกิดอะไรกับความรักเรา
คิดไว้นะคะในใจก็อยากจะเต้นให้เต็มที่แต่พอขึ้นไปข้างบนแล้วมันเต้นไม่ออกค่ะ
แวบเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน
ไม่มีเธอจะให้บอกรักกับใคร
เพิ่งซ้อมเมื่อคืนนี้ค่ะ
ไม่มีใจจะให้เธอไม่ใช่เธอ
ยังไม่ถือว่าเต็มที่นะคะเพราะเวลาซ้อมน้อย
โอเคครับนึกเนื้อก่อน <laughs> ตัดยางเพิ่งตื่นตัดยางเพิ่งตื่น เอาเพลงช้าก่อนครับเพลงช้าก่อนติงนั่งนั่งตังนิ่งชะเงอ เอาเพลงช้าก่อนครับเพลงช้าก่อนพูดจริงๆไม่โลก
สองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออาจแทบบาทยาโม
คิ้วโก่งดังคันศร เจองามงอนที่งานพระป่า
10 นิ้วพนม แล้วก้มลงกราบ ขอบารมี พ่อปู่พ่อปู่พ่อปู่ฤาษี ผู้มี วิชา
แวบเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน
มาทำไมให้อายบ้านนาเรานวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา
ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาโอ้โหไม่ธรรมดา
ล่องเรือมาหารัก สักคน
หนึ่งดวงจันทร์ แถวสุพรรณบุรี
จะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ
ตื่นเต้นนิดหน่อยค่ะเพราะกรรมการจดจ้องค่ะเพลงที่หนูเอามาลงเขียนไว้สมัครนั้นน่ะคือบางทีมันไม่มีเพลงที่หนูเตรียมมา น้องนอนไม่หลับ ไม่ถนัดค่ะไม่ถนัดค่ะ
Oh no.
ทำตัวแรงแต่ว่าจริงใจดีกว่าทำตัวใสๆแต่สตอเบอแลแอบแบวแต่ภายนอกแต่ภายในมันยอดแย่สตอเบอแล ไม่ใช่สตอเบอรี่
แล้วกรรมการก็บอกมาแต่ละเพลงไม่ใช่เพลงที่หนูร้องเลย
สตอเบอแล แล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 สตอเบอรี่เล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 
แล้วก็ร้องได้ด้วยค่ะก็วันนี้หนูก็ทำเต็มที่แล้วนะคะก็ขอฝากเนื้อฝากตัวกับท่านคณะกรรมการค่ะอยากจะเข้ารอบ3คนสุดท้ายไปแข่งต่อที่รายการกิ๊กดู
ถ้าหากว่าได้รับรางวัลนะครับก็จะพัฒนาในเรื่องของด้านสุขภาพนะครับจะมี สนามเด็กเล่นและก็มีที่ออกกำลังกายสำหรับพี่น้องประชาชนทั่วไปของอำเภอเขาชะเมานะครับ จัดอยู่ที่แห่งนี้นะครับเพราะว่าตรงนี้เรายังไม่มีที่ออกกำลังกายและก็ที่สำหรับสนามเด็กเล่นให้ไว้เป็นที่ศูนย์รวมกันของเราชาวเขาชะเมาครับ
เขาชะเมารักคุณเท่าช้างสู้เต็มที่